ามเพลิดพริ้งแพรวพราวฝีมือใครเล่า จัดไม้สี ส่งพิธีทำขวัญได้ อวดอวดใคร เขา บายสีเรา ช่างสมงานบุญ ล้ำค่า เป็นเครื่องใช้ บูชาสูงนักยิ่งกว่า สิ่ง ใด องค์เทพไทยทรงยินดี ขอเชิญยังที่ ช่วยอวยชัย หญิงชายนั่งตามระบอบรอบบายสี เลิกดี ว่าเทพไทยเทวา มาพร้อมพลัง เราพร้อมกันหรือ ยัง ขอเชิญมานั่ง เวียน เทียน เวียนตามแบบอาจารย์เลยนะจ๊ะภาวนาว่าชัยยะชัยยะสามแว่นสามรอบค่ะ ชัยยะชัยยะ ส่งให้คนซ้ายมือ สามแว่นสามรอบนะแม่จ๋า ชัยยะชัยยะ นาคบ วชแล้วจงตั้งใจ ขออวยพรให้ นาคบวชเรียน ภาคเพียรคิดตามรอยบาทพระศาสดา ภาวนา กุศลดลใจ ให้นาคนั้น วอนพ้น บุญบันดาลขอให้นาคท่าน จงโชคดี ช่วยกันรับพี่นะแม่นะ นาคบวชแล้วจงตั้งใจ ขอ อวยพรให้ นาคบวชเรียน ภาคเพียรคิดตามรอยบาทพระศาสดา ภาวนา กุศลดลใจ ให้นาคนั้น วอนพ้นบุญบันดา ขอให้นาคท่าน จงโชค ดี ภาวนาว่าชัยยัง จงชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขส นทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำกลายไกลหมู่มา เข้าสู่รอบที่สองภาวนาว่าชัยยะชัยยะ ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณะนัก รับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง
คนที่นี่ลำได้ทุกจังหวะเลย สุดยอดจริงๆสุดยอดชื่นชมชื่นชม
ลิเกยังรำได้เลยจ้า พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคา เงินทองไหลเทมาบุญรักษา พาคุ้มภัย ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้ รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลย ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนและทดแทนคุณบุญมาเกย เป็นชายไม่ละเลยจะเปรียบเปรยพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา มีศีลธรรมอันล้ำค่าศึกออกมาพาชื่นใจ
เข้ารอบที่สาม
ภาวนาว่าชัยยะชัยยะ บวชก่อนค่อยอ่อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหาย น่าฟังตั้งใจไว้ ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนนาค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลัน วิวา
ในระหว่างที่เวียนเทียนนี้ เดี๋ยวเราทำพิธี เขาเรียกว่าเรียกขวัญนาค
ค่ะ
เนาะนะคุณแม่ส่งแว่นเทียนครบแล้วก็นั่งอยู่ด้านหลังลูกชายเอามือลูบหลังให้กับเจ้านาคหน่อยนะครับบัดนี้พิธีเวียนเทียนเพื่อเป็นการเฉลิมเฉลิมขวัญเจ้านาคใกล้จะสำเร็จแล้ว ในระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเจินเดินช้าเวลาจะเป็นอาจารย์ยิ่งกับสมัยแม่จ๋าเข้าไปใกล้ๆลูกชาย ทำพิธีลูบขวัญลูบหลังให้ลูกชายเวลาลูบให้ลูบขึ้นนะครับ ขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าละเลยจงเข้าสู่อยู่อารักขา ขวัญเจ้านาคที่ชากรขดทองคำ จงมาอยู่สุขให้เลิศล้ำจะได้เดินตามแนววิถี ขององค์พระชินสี พระสากยมุนีสีสันเพชร พระนาคเอ๋ยจงทำใจของเจ้าให้เด็ด เอ๋ยตัดโลภลงโลกี ตกลงปลงให้ได้ บ่ายหน้าเข้าสู่วัดในบ่ายวันนี้ บัดนี้พิธีทำขวัญเป็นมิ่งเป็นเป็นมงคลแล้ว ขวัญเจ้าอย่ามัวชาใหญ่ เข้าสู่กายเสียเถิดนะขวัญเจ้าเอ๋ยหากันเหมือนเครือวันพันกันมาเหมือนเครือถั่วมาคนเนื้อเข้าตัวกันเสียในวันนี้ แม่อุ้มเอาห่อขวัญสีขาวๆห่อผ้าออกจากอกลูกชายแบกใส่บ่าข้างซ้ายเอาห่อขวัญนี้ไปไว้ที่หัวนอนนะแม่นะ ยกเลยครับ พี่ช่างกล้องทันไหมทันไหมครับ แม่เอาห่อขวัญลูกชายนะ อ่ะนาคส่งห่อขวัญให้แม่ลูกห่อผ้าเสร็จแล้วแม่ใส่บ่าข้างซ้ายแบกไปเลยนะแม่นะอธิษฐานให้ดีนะครับให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาระวังการกล้วยไปจิ้มตาลูกชายนะ มาสิมาพวกเราเออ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 มาเป็นของเผ่าเดียวกันเอามาสิมาพวกเราเออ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 มาลองสำเผ่าเดียวกันเชิญชักชวนญาตินั้นเออ ยลงนาวา ใครคอยรับแว่นเทียนไปก่อนนะ สำเภาน้อยลอยออกเออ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 จะฆ่าพลัน สำเภาน้อยลอยออกเออเออเออจะฆ่าพลันจรดันมาในกาเออเออ ว่าวิธี ครบบรรจบสามรอบตามระบอบประเพณี อาชมหมู่มัจฉาละเออเอยในวาลี อาชมหมู่มัจฉาละเออในวาลีพระผู้มีชมเพลินเออเจริญใจ ฮึบอ่ะเฮ้ยฮึ อปะกะโหโรมาเอยพระนวลจันทร์ ปะกะโหโรมาเอยพระนวลจันทร์สารพันฟูงปลาเอยในสาคร นาคส่งสายสิญจน์ไปเลยลูกส่งสายสิญจน์ส่งสายสิญจน์ไปด้านหลังเลยลูกจับไว้ด้วยนะจับไว้ด้วย แม่จ๋าขยับไปนิดนึง ขยับเดินหน้าไปนิดจ้ะ ขยับเดินหน้าไปนิดนึง แหวกทางไว้ให้หมอด้วยนะ ครับต่อไปนี้จะทำพิธีดับเทียนชัยนะครับ เออ ดนตรีดนตรีมาหน่อยแล้วกัน ลำวงลำวง ใครที่ม้วนสายสิญจน์ก็ม้วนเลยจากคนเดียวก็ได้ใครก็ได้คนเดียวเลยคนเดียวเลย คนเดียวเลย อ้าวลำส่งท้ายกันหน่อยจ้า เป็นบายสีในชั้นนั้นตนช่างเลิศล้น เป็นหนักนานจะควรจะแค่ จะแก่จะทำในบัวงายบัวความ ดูงามตาและจะแกะเป็นร่างและคลายดังงามกับคุณและก็แลดูงามสมบูรณ์นะคลายกับรถยันนาในอายุรุ่นเรานะยังคาวะสิบหกแล้วก็ผมมาดำแล้วก็คิ้วดกกะละแลดูงามนะสง่าเออช่างหยดย้อยกระดังกับพลอยมุกนาเมื่อแรกพระสังมา ได้พบกันคุณจังทำเอียงอายนว่าชายห่างนิดกลันทำที่บอกเหตุจะรักกับพระสังลูกนอกเป็นโง่ข้างในมันมอเสียจังใครนอใครช่างละมาประดับประดา
ชั้นที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษประดับด้วยเพชร
อาจารย์
นั้นมีค่าก็แลดูพลอยลูกวาวเพราะมันช่างเขาในตาจะแก่เป็นมาก็เมื่อพระรถขึ้นสองรูปร่างอย่างแม่รี และดูสวยดีและน่าพิศและสวงรู้เอวก็กิ้วและสองคิ้วของหล่อนก็โกงเมื่อพระรถเหาะลงมาพบเมรี รูปร่างอย่างสาวรุ่นแนว แม่คุณละทำไมถึงสวยอย่างนี้ไม่แก่พอมันฟันผูกมาให้พี่จูบสักทีนะแม่เอ๋ยแม่รี อย่าทำเอียงอายมีทั้งดอกดวงพวงระยะฝีมือใครหนา ช่างทำนาไว้รูปเสือรูปสางรูปกวางรูปสายมังกรนั้นก็กายนาคก็เกี่ยวพัน
นาครับปัจจัยเสร็จแล้วอย่าลืมอุ้มย่าไปพักผ่อนนะลูกนะเอาปัจจัยไปส่งให้แม่เก็บไว้ลูกนะ ให้คุณแม่เก็บปัจจัยไว้ตอนออกจากโบสถ์ให้แม่เอาปัจจัยใส่ในย่ามให้นะลูกนะ ชั้นที่สามและดูงามระยะก็ลายทองแล้วก็ไปประดับ เหมือนเกลือวันละแก้วแหวนเงินทองก็ล้วนแต่ของสำคัญแล้วก็จะแก่เป็นชั้นนางมโนราเอาเจ็ดอันนุงแล้วก็ส่งมาปีกหางหอกป้อนมาในกลางละเมฆาพมานดากตามานักละกะบิให้จากเมืองฟ้าแล้วก็หกหนีแม่มาจนพกผ่านไพร
ชั้นที่สี่ดูสวยดีน่าดูจะแก่เป็นแมลงภู่ ตอมดอกไม้และเสียงดังหึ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 งเคล้าบางยอกบางเยา อีดอกยายีจะแก่เป็นรางและเครือยางพระรามเบกสอนเมืองน้ำที่เมียให้มาพบ พิเภกเป็นเอกโอราทศกัณฐ์กลับมาก็เลยมานั่งร้องไห้มีทั้งดอกทั้งดวงพวงสวัยประดับกันเขาไว้ จนครบขา
เราว่าชั้นที่ห้าเอาชั้นที่หก
เดี๋ยว
เอาชั้น
เดี๋ยวก็น่าจะหา
เอาชั้นที่แปดเอาชั้น
เมหลาน
ที่เก้าแลดูพอเหมาะมีตีคือจะพอเอาเหมือนแน่บนแน่สวรรค์แล้วก็มีมีทั้งงานดอกไม้
หลาน
กันลายอย่างกันนจะแก่เป็นดังพันราหูอมจันทร์และดูเมฆหมอกเออกำลังนี่จะมืดนี่พระจันทร์ประเดี๋ยวก็มืด ประเดี๋ยวก็ยำและดูทองฟ้ากระเวลานะจนนะคำแล้วก็วงกันเดือนประเดี๋ยวก็ดำดำดำเป็นสีแดงและดูลวดลายนะใกล้กระต่ายชมจันทร์และฝีมือของท่านนี่ควรนำมาท่านแหลงสวยรำงามดีนี่บายสีจัดแต่งแล้วก็แม่ช่างตบแล้วก็แม่ช่างแต่งแต่งยุทธพ่อตาจบแล้วต้องลาลากันและวันนี้โอกาสหน้าถ้ามีเดี๋ยวธีรเดชจะมาเดี๋ยวจันจิราก็จะกลับมาอีกหนให้พ่อหน้ามนนะให้แม่หน้ามนนะให้มีสุขล้นนะกันสักเวลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  แววสำเนียงเสียงร้องดังก้องมา โปรดเมตตาของขวัญเถิดนะท่าน อย่ารอรีน้องพี่ถ้ามีงานติดต่อกันหมอขวัญจะรีบมา ลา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 ลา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  โชคอำนวยอวยชัยขอให้พร ทั้งชามช้อนกลายเป็นทองกองเต็มบ้านข้าวทุกเม็ดแสนแพงเป็นแบงค์พัน รวยการเงินการงานทุกท่านเถิดขอให้ทุกคนร่ำรวยขอให้เป็นเศรษฐีคิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ